มากันอีกคันแล้วนะคะสำหรับรถที่ต้องการเปลี่ยนยาง
ใช่ครับผม ใช่แล้วครับ
วันนี้เราพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่กันกับรถ Ford
เฟียต้า
คันนี้เป็น Ford Fiesta
ใช่ครับ
ลูกค้า มาด้วยยังไงยังไง
นี่ครับอันนี้ลูกค้าก็
<laughs> จริงๆ คือต้องเล่าอย่างนี้เอางี้เถอะ
มา service กับเราคันนี้
ลูกค้านำรถมา service กับเรานะคะแล้วก็แกบอกว่าไว้ใจพวกเรา
ใช่แล้วก็ ใช่ใช่
ให้ช่างต้ากับคุณหวานนี่แหละช่วยกันเลือกยางดูแลในส่วนของเรื่องยางให้หน่อย เพราะว่านี่เลย
ใช่ครับ ของเดิม
หายหมดแล้ว
มันนี่ครับมันหมดแล้วนะครับแล้วมันมีเสียงดังแล้วหน้าฝนเนาะวันนั้นเราไปลอง
หมดเลย
test มันอันตรายครับมันลื่น
ค่ะ ใช่ใช่
ก็เลยบอกลูกค้าเปลี่ยนไหมลูกค้าก็บอกว่า
ค่ะ
คู่หลังอะมันยังพอมีอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนคู่หน้าให้เขาไปก่อนนะครับคู่หน้าไปใช้ก่อนเพื่อยังไงก็
อ่า ค่ะ อ่าใช่ ค่ะ
เขาเรียกว่านะปลอดภัยกว่าที่เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือมันหมดเลยนะเห็นไหม
ใช่ใช่ ใช่ถูกอันนี้คืออันตรายมาก
อันนี้หมด ถึงสะพานยางแล้วก็ยางแตกรายงานหมดแล้วนะครับแบบนี้นะครับผม
ใช่ ใช่ ลูกค้าบอกคุณต้าจัดการเลือกให้หน่อยสิไปคุณต้าแนะนำเป็นตัวไหนให้ลูกค้าคะ
นี่ครับก็เป็นตัวนี้เลยครับเขาเรียกยางตัวนี้เป็นของ
ค่ะ
Black Hawk เนาะ
แบ็คฮอคค่ะ
ใช่ Black Hawk ก็ไซส์195 55นะครับ
อ่า
ก็คุณภาพก็ถือ เขาเรียกว่าไงค่อนข้างที่โอเคเนาะ
อ่า
กับราคาที่ไม่ได้สูงมากสำหรับตัวนี้นะ
ใช่ เวลาเราจะเลือกของเนี่ยเราจะต้องมีทางเลือกให้ลูกค้า
ใช่ครับ
ระดับราคาระดับความต้องการของลูกค้าหรือบางทีลูกค้ามีแบรนด์ในดวงใจก็แจ้งเราได้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่เลยครับ
ว่ามีแบรนด์ในดวงใจทุกอย่างนะจริงๆแล้วรวมถึงอะไหล่รถด้วยเหมือนกันนะคะแจ้งเราได้หมดเพราะว่าเราไม่ได้ติดเรื่องแบรนด์อยู่แล้วเราติดตามที่ลูกค้าต้องการมากกว่ายกเว้นว่าถ้าอะไรที่คุณต้ามีคำแนะนำในดวงใจคุณต้าก็จะบอกตรงๆเนาะโอเคอย่างคันนี้ก็เดี๋ยวเราดำเนินการเปลี่ยนยางเพื่อแก้ไขในส่วนของให้ขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นนะคะแล้วยังไงต่อคุณต้า
ใช่เลยครับ ใช่เลยครับ ใช่ครับ ใช่แล้วใช่แล้วครับ ก็เนี่ยครับก็เปลี่ยนคู่หน้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอมีงบอีกสักก้อนหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนคู่หลังต่อแต่คู่หลังเขายังมีดอกอยู่
อืม อ่า ยังมีดอกอยู่ไปดูไหม
ยังมีดอกยังมีดอกอยู่ใช่ครับ
พาคุณผู้ชมไปดูหน่อยว่าเราคุยกันด้วยตามเขาเรียกว่าตามหน้างานเลยนี่
นี่เห็นไหมครับ ดอกยางก็พอมีอยู่แต่ว่ามันเริ่มแตกรายงานนะครับมันเริ่มแตกรายงานนี่ก็ถือว่าพอใช้ด้วยเพราะลูกค้าเป็นคนขับรถไม่เร็วอยู่แล้ว
อ่า ใช่ ค่ะ อืม อืม
เขาบอกขับไม่เกิน100อะไรเงี้ย 80 100โอเคก็ถือว่ายังพอรับได้
ค่ะ ใช่ในส่วนของยางเนี่ยต้องบอกว่า บางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยเนาะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็จริงๆยางเนี่ยใช้รถใช้มากใช้น้อย ยางก็มีเสื่อมได้นะ
ใช่ครับ
เอออย่างที่เราเจอนะคุณต้าเนาะบางทีเราไม่ได้ใช้นะยางปูดเป็นหัวโนมาเลยเป็นลูกมะนาวเลย
ใช่ เพราะว่า เราก็เจอเองนี่แหละครับกับรถเราเองเนาะไม่ได้ใช้งานนานๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
น่าจะสัก3 เดือนใช้ทีหนึ่งอย่างเงี้ยมันจอดแล้วรถยางมันรับน้ำหนักไว้ตลอดนะ
ค่ะ ใช
เอามาใช้ก็มีปัญหาเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็
่ ค่ะ
<laughs> หลังๆมาก็จะเริ่มวนเอาออกมาใช้แล้วเพราะว่า มันต้องเปลี่ยนไง <laughs> เพราะมัน
โอเค
ทำอะไรไม่ได้
ใช่ งั้นมาฝากไว้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะที่ไว้วางใจพวกเรานะคะแล้วต้องการเปลี่ยนยางแบบนี้นะมาแจ้งตอนที่เอารถมาทำก็ได้นะ
ครับผม ได้ครับ
ไว้ให้เราเช็คให้ดูแลให้หน่อยเรายินดีเสมอเลยนะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม